ใส่แว่นตา ทุกคนมันจะมีคนรับพี่ไปอีกแล้ว เดี๋ยวพี่จะต้องเข้าไปในนู้นแล้วนะ ก็ใส่หัวนี้ไปด้วยนะคะ หัวหมวกฟรีๆอ่ะ เอ็มหูฟรีๆไออันนั้นคืออะไรนะทุกคน ไอหูที่มันต้องเติมอะไอหูฟังอันนั้นอะ สีชมพูอะอะไรนะ หูฟังสีชมพูอะ แล้วเราเขียนว่าหูฟังสายฟรีนะคะ สอไอยอซ้าย for e ฟรีนะคะ for e ฟรี หูฟังสายฟรี ไม่ใช่แล้ว เราลองเขียนแบบนี้ดูนะ อาจจะได้นะ อาจจะได้หูฟังอันนั้นนะ พี่ก็ไม่รู้ว่าหูฟังอันนั้นมัน เขียนว่ายังไงหรือว่าเขียนว่าอะไร พี่ก็จะหา อยู่นะคะ ตรงไหน ไม่ใช่แล้ว ทุกคนคือพี่จะใส่หูฟัง แบบฟรีๆเลยอะ เดี๋ยว ถ้าเกิดพี่หาไม่เจอเดี๋ยวพี่จะลอง เขียนอีกคำหนึ่ง ว่า ใส่หน้ากูดก่อน เฮ้ย ต้องมีสิ ถ้าเกิดไม่มีจะเอาจากไหนอะ ทุกคนพี่หาไม่เจอ พี่หาแต่หูฟังได้แค่อันเดียว หูฟังเสียงฟูไม่มีหรอ ถ้าเราลองพิมพ์แบบนี้ไหมทุกคน หูฟังสีชมพู นะ ฟัง